สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่าย Lifan ได้ทำการเปิดตัว KPV หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบเอ็ด รถแนว Adventure Scooter อย่างเป็นทางการในประเทศจีน โดยเคาะราคาเริ่มต้นสำหรับรุ่นปกติอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนรุ่น เอ บี เอส จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน บาท โดยทาง Lifan KPV หนึ่งห้าศูนย์ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น จะเป็นการอัปเดตสีสันใหม่ให้กับตัวรถในโทนสีเหลืองดำ โดยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าสาม เอช พี ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และ torque หรือว่าแรงบิดสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีส่วนถังน้ำมันนั้นจะให้ความจุมาอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะครับ ซึ่งก็นับว่าเพียงพอต่อการออกทริปได้สบายๆ ตัวรถจะโดดเด่นด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ที่จะช่วยลดแรงสะเทือนได้ดีกว่าแบบปกติ ส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นแบบ monoshock ระบบเบรกนั้นจะเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำงานร่วมกับระบบห้ามล้อฉุกเฉิน เอ บี เอส ในขณะที่ระบบไฟหน้านั้นจะเป็นแบบ แอล อี ดี หน้าจอแสดงผลจะเป็น แอล ซี ดี Screen แสดงผลค่าต่างๆที่จำเป็นอย่างครบครัน มาพร้อมกับล้อขนาด สิบสี่ นิ้ว ความสูงเบาะนั่งจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับหลายๆสรีระของผู้ขับขี่เอามากๆ และน้ำหนักตัวจะอยู่ที่เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น ก็ถือว่าเบานะครับ และก็มีความคล่องตัวสูงตามสไตล์ของรถในแนวนี้ สำหรับประเทศไทยเรานั้นมีการนำมาโชว์ตัวอย่างเป็นทางการกันในช่วงที่ผ่านมาแล้วแต่อาจจะด้วยเหตุผลบางอย่างที่ทำให้การเปิดตัวพร้อมวางขายอย่างเป็นทางการนั้นล่าช้าออกไป คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว มันจะได้รับการเปิดตัวกันในช่วงไหนอย่างไร หากมีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส